สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ที่อยู่กับฉันขณะนี้นะคะก็คือท่านผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะคุณอารีแสนสมค่ะซึ่งวันนี้นะคะก็อยากจะเรียนถามถึงสภาพการโดยรวมของการเลือกตั้งในวันนี้ว่าเป็นอย่างไรบ้างค่ะ
ค่ะ สภาพรวมของการเลือกตั้งในครั้งนี้นะคะ ก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีค่ะ ด้วยความ เอ่อ ได้รับความร่วมมือนะคะ จากในส่วนของ เอ่อ ทางท่านประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน พร้อมๆกับคณะกรรมการนะคะ ได้ออก เอ่อ ตรวจเยี่ยมนะคะ แล้วก็สังเกตการณ์การเลือกตั้ง นอกจากนั้นแล้วนะคะ ในส่วนของ เอ่อ ทางคณะอนุกรรมการประจำอำเภอนะคะ ก็ได้ทำหน้าที่ในส่วนของที่ได้รับมอบหมายไปนะคะ ทำให้การเลือกตั้งครั้งนี้นะคะ ก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อย นอกจากนั้นแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเราสังเกตว่าในส่วนของการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นอย่างไรนะคะ ซึ่งทุกท่านก็คงจะเห็นแล้วว่าในทุกๆต้นชั่วโมงนะคะ ทาง เอ่อ ศูนย์ประสานงานการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ก็ได้มีการรายงานนะคะ สถานการณ์การเลือกตั้งตามจุดต่างๆทั้งเจ็ดอำเภอ ก็จะเห็นได้ว่าโดยภาพรวมนะคะ ประชาชนก็ให้ความสนใจนะคะ ให้ความสำคัญในเรื่องของการไปเลือกตั้งใน ในทุกๆจุดนะคะ ที่เราได้มีการติดตามค่ะ นอกจากนั้นแล้วในอำเภอต่างๆ เราก็ได้มีการติดตามกันอย่างใกล้ชิดเลยนะคะ ว่าในแต่ละช่วงเวลาการสถานการณ์การเลือกตั้งในพื้น ในส่วนของหน่วยเลือกตั้งมีปัญหาอะไรหรือไม่นะคะ โดยภาพรวมก็ไม่มีประเด็นปัญหาอะไรที่ เอ่อ เป็นการดำเนินการที่ขัดต่อระเบียบนะคะ ก็ เอ่อ ถือว่าการดำเนินครั้งนี้นะคะ ก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อย แต่สิ่งที่เรารอลุ้นมากที่สุดนะคะ ก็คงจะเป็นในเรื่องของ เอ่อ จำนวนผู้มาใช้สิทธิ์นะคะ จริงๆแล้วอยาก เราอยากจะ อ่า ให้ผู้ใช้สิทธิ์นะคะ สูงกว่าปีที่ อ่า ครั้งที่ผ่านมานะคะ ก็คงต้องลุ้นต่อไปอะค่ะ
คือวันนี้คาดว่าการนับคะแนนเนี่ยจะสามารถเริ่มได้พร้อมกันไหมคะ
อืม ค่ะ ถ้าเกิดว่าจริงๆแล้วคือในภาพรวมใน ห้า ห้าโมงเย็นนะคะ หลังจากที่เราปิดหน่วยเลือกตั้งเนี่ย ในส่วนของหน่วยต่างๆนะคะ คงจะมีการเตรียมพร้อมในเรื่องของการนับคะแนน กระบวนการการเริ่มนับคะแนนก็น่าจะอยู่ในระดับใกล้เคียงกัน แต่สิ่งที่เราลุ้นที่สุดนะคะ ก็คือ เอ่อ หน่วยสุดท้ายนะคะ ที่เราจะได้นับ รับคะแนนเพื่อที่จะมา เอ่อ รวมผลคะแนนนะคะ เพื่อที่จะประกาศให้กับทางประชาชนได้รับทราบ แล้วก็ประกาศให้กับ อ่า แจ้งไปยัง อ่า สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดค่ะ
ค่ะคาดว่าน่าจะแล้วเสร็จประมาณกี่โมงคะ
อืม ค่ะ ก็ อ่า คาดว่าจะแล้วเสร็จ เอา เราขอ ขอเทียบจากอันเดิมแล้วกันนะคะเราอยากจะทำให้ได้เร็วกว่าที่ผ่านมา
ค่ะ
เนื่องจากจังหวัดแม่ฮ่องสอนของเราก็ยังทราบนะคะว่าเรามีหน่วยที่ไกลมากนะคะ ที่ต้องใช้เวลาในการเดินทาง โดยเฉพาะในส่วนของอำเภอสบเมย แล้วก็อำเภอแม่เสลียงอะค่ะ ซึ่งเรา เอ่อ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราจำได้ว่าอยู่ที่ประมาณตีสองถึงตีสี่ ครั้งนี้นะคะ เราก็ อ่า คาดว่าเราจะสามารถที่จะรวบรวมผลคะแนนได้เร็วกว่าครั้งที่ผ่านมาค่ะ
ซึ่งทางอบจ.ของเรานะคะก็จะมีบรรยากาศในส่วนของการปิดการลงคะแนนและการเริ่มนับคะแนนมาฝากให้ท่านได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องค่ะช่วงนี้ชมบรรยากาศการเตรียมความพร้อมนะคะในการปิดรับลงคะแนนที่หน่วยเลือกตั้งนี้ได้ค่ะ
Audio Jungle.
ครับตอนนี้ สิบเจ็ดนาฬิกา ขอปิดการจ่ายบัตรแล้วก็ปิดการลงคะแนนเสียงณหน่วยเลือกตั้งครับ
บัดนี้ถึงเวลา ปิดการออกเสียง ลงคะแนนแล้วให้ปิดการออกเสียงลงคะแนนและงดจ่ายบัตร เลือกตั้งครับ
Audio Jungle.
ดีหนึ่ง ดีหนึ่ง
Audio Jungle.
ดีสอง ดีสอง
Audio Jungle.
บัตรเป็น ไม่ประสงค์ไม่ประสงค์ลงคะแนน
ครับขณะนี้นะครับเราอยู่กันที่สถานที่เลือกตั้งครับอาคารอเนกประสงค์บ้านหนองตองนะครับหน่วยเลือกตั้งที่เจ็ดเขตเลือกตั้งที่สองนะครับตำบลสบป่อง อำเภอปางมะผ้านะครับ ขณะนี้หน่วยเลือกตั้งนี้ก็ได้เริ่ม นับคะแนนแล้วนะครับผมเราพาไปดูกันบรรยากาศด้านในกันครับ
บัตรดีเบอร์สอง
บัตรดีเบอร์หนึ่ง
บัตรดีเบอร์สอง
Audio Jungle.
บัตรดีเบอร์หนึ่ง
บัตรดี
Audio Jungle. Audio Jungle.
ดีหนึ่ง
ดีหนึ่ง
ดี
ดีไม่ประสงค์
ดีหนึ่ง
Audio Jungle.
ดีหนึ่ง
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 ดีหนึ่ง Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.